เปิดนิทรรศการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชค่ะ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ห้องกัลปังหาอาคารฟ้าชมขึ้น สอง กองบิน ห้า อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ พลอากาศโทสมโพแต้พานิช เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี โดยมีนาวาอากาศเอกณัฐวุฒิจันทรจิตเสนาธิการกองบิน ห้า เป็นผู้แทนผู้บังคับการกองบิน ห้า เข้าร่วมในพิธีเปิด โดยภายในโครงการได้มีการจัดแสดงนิทรรศการและวิดีทัศน์ เฉลิมพระเกียรตินำเสนอหัวข้อเรื่อง โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่กองทัพอากาศณบริเวณพระมหาธาตุณพระเมธานีดลณพระพลภูมิสิริดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืช และเรื่องโครงการอนุรักษ์พันธุ์หอยตลับในพื้นที่อ่าวมะนาวกองบิน ห้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อคุ้มครองสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์ รวมไปถึงกิจกรรมตอบคำถามชิงรางวัล เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้และปลุกจิตสำนึกให้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และอนุรักษ์พันธุ์หอยตลับให้กับคณะครูและเยาวชนนักเรียนจากโรงเรียนชัยเกษมวิทยา อำเภอบางสะพานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คนที่เข้าร่วมกิจกรรม พลอากาศโทสมพรแต้พานิชเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศประธานในพิธีกล่าวว่า โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการที่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันครบรอบ สามสิบ ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจและทำให้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทย กองทัพอากาศเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมสนองพระราชดำริ และสนับสนุนโครงการดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ให้นักเรียน ได้รับทราบผ่านรูปแบบการจัดนิทรรศการและการจัดทำวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจะทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระองค์ที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในงานอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศ และประชาชนเกิดความตระหนักรู้เห็นความสำคัญ รวมทั้งเกิดจิตสำนึกร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์พืชพันธุ์และสัตว์ทะเลใกล้สูญพันธุ์ของไทย ให้คงอยู่เป็นทรัพยากรอันทรงคุณค่าสืบไป